เงียบมากๆเลยนะ เห็นไหมว่าสมุยโมเดลเป็นยังไงเนาะ ผู้คนไม่มีเลย ขอบคุณ3คนที่อยู่เป็นเพื่อนกัน ยังเงียบอยู่ปกตินะ เดี๋ยว ก็ ถ้าจะเล่าเรื่องว่าเกาะพะงันเป็นยังไงในโครงการสมุยโมเดลเนาะ คือโรงแรมใหญ่นะคะที่จองได้ แล้วก็ เข้าอยู่ใน ก็จะสามารถรับจองผู้คนที่เข้ามาเฉพาะสมุย ภูเก็ตโมเดลเนี้ยได้นะ อย่างอื่นก็เป็นไปไม่ได้ที่ คือ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะฮะ มันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้ว แต่เราก็ ยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิมนะ คนดูหายไปแล้วชะ ไม่เป็นไรลูก คนดูไม่เป็นไร ออนน้องอ๋อออนมาแล้ว ออนนิวซีแลนด์เด้อ ขอบคุณหลายๆใครเข้ามาถ่ายนะ ก็มีพวกรถวิ่งไปมาก็ยังเป็นสิ่งมีชีวิตอยู่ที่หน้าจออยู่นะ แต่ไม่มากไม่มายเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามา จ้า มาดามออน ขอบคุณมากที่ทักเข้ามา ตอนหลังมาซันญ่าไม่ค่อยได้ลงคลิป แล้วก็ไม่ได้ค่อยได้ทำคลิปนะคะ คือว่า